ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นคลิป relationship นะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าความรักของคุณเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ สามารถรับชมได้ทุกธาตุทุกราศีเลยค่ะสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยเนาะ สักครู่นะคะ พลังงานวันนี้เป็นยังไงบ้าง หนึ่งเหรียญนะคะ มีชาวธาตุดินขึ้นมาเลยนะธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ ก็ดูซิความรักของคุณเป็นอย่างไร เป็นความรักที่เจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารโลกออนไลน์ได้ หรือว่าเจอกันผ่าน งานนะคะ แล้วก็ มีคนที่รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ใช่ แล้วก็อยากที่จะ รักษาทนุถนอมความรักครั้งนี้นะคะ มีคนที่เด็กกว่าด้วยนะคะ ชาวธาตุลมเนาะ เมถุนตุลกุม คนที่มีความสามารถเก่งนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างด้วย เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ ไพ่ห้าถ้วยคืออะไรคะ ขอไพ่ขยายนะ เป็นความรักที่ รู้สึกคิดมากหรือเปล่านะคะ มีในเรื่องของความต่าง แล้วก็มีในเรื่องของระยะทางความห่างไกลนะคะนะคุณทั้งคู่มีความแตกต่างกันมากนะ หรือว่ามีคนที่ ทุ่มเทในความรักครั้งนี้มากๆเลย พยายามอย่างหนักนะคะ สิบดาบ บางท่านบางคนนะ เคยแบบว่า ห่างหายกันไปจบกันไปแล้ว แล้วก็กลับมาในความสัมพันธ์อีกนะคะ เพื่อ ที่จะ กลับมาเยียวยา หัวใจของกันและกันอะไรอย่างเงี้ย คือยังเชื่อว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่ใช่อยู่นะคะ คุณอาจจะคบคุยอยู่กับ คนเด่นคนดังคนมีชื่อเสียงนะคะ เป็น ซุปตาก็ได้นะ เป็นคนที่โดดเด่นแล้วก็มีเสน่ห์นะคะ พลังงานชาวราศีกุม มาดูค่ะว่า เป็นยังไงอีกนะคะ ความรักของคุณ คิงถือเหรียญนะคะ 5เหรียญ Wheel of Fortune มีชาวธาตุไฟขึ้นมาด้วย ชาววันเสาร์นะคะ ชาววันพฤหัส มีพลังงานของคนที่เด็กกว่า ต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลนะคะ มีคนที่แบบ เปิดใจยากอะที่นกเห็นนะ อาจจะเคยมีอดีตในเรื่องความรัก หรือว่าเป็นอดีตในวัยเด็กก็ได้นะคะ เป็นความรักที่มีเรื่องของเวลาเข้ามามีผลในความรักครั้งนี้ด้วย ต่อให้คุณอยู่ห่างไกลกันยังไงใจคุณทั้งคู่ก็อยู่ที่กันและกันเสมอนะคะหรือว่าห่างกันไปยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ เจ็ดดาบความสัมพันธ์ที่ยังดูไม่ชัดเจนไหมหรือว่ายังมีความรู้สึกว่า มีความกลัวมีความระมัดระวังมีความไม่แน่ใจไม่ปลอดภัยอยู่ในนั้นด้วยนะคะอาจจะ อีกคนนึงกลัวในเรื่องของความรักแล้ว รู้สึกไม่ปลอดภัยหรือ ยังระมัดระวังตัวเองอยู่ก็ได้แบบว่าปิดกั้นตัวเองอยู่นะคะเปิดใจยากก็ได้หรือว่าความสัมพันธ์นี้แหละนะคะที่มันยังดูแบบ ดูไม่น่าไว้วางใจนะคะดูไม่ปลอดภัย ประมาณนี้เนาะ มีคนที่แบบ คลั่งไคล้บางสิ่งบางอย่างด้วยนะแบบว่า ชอบหลงในบางสิ่งบางอย่างมากๆอะไรอย่างเงี้ย อาจจะเป็นของสะสมนะคะของที่ชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือจะหลงไหลมากเนาะ มาดูว่าเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะคะ9ไม้4ดาบ3ถ้วย Strength นะคะคนที่มีความแตกต่างกันนะคะต่างกันด้วยวัยด้วยภาษาด้วยเชื้อชาติได้นะแล้วก็พลังงานของธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะ ความรักความรู้สึกของเขาเนี่ยที่มีกับคุณเนี่ยนกรู้สึกว่าเขาผูกพันกับคุณมากๆเลยนะ และคนคนนี้ถ้าเกิดเขามีคนเข้ามาในชีวิตค่อนข้างเยอะเนาะไพ่5ไม้นะคะเดี๋ยวนกขอขยาย ถ้ามีคนเข้ามาแบบ มารุมมาตุ้มเขาหรือว่า เขากลัว ในเรื่องความรัก เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยงถ้ามีคนเข้ามารุมมาตุ้มเขาเยอะเขาก็มีใจให้กับคุณมากๆนะคะ ไพ่หนึ่งถ้วยขึ้นมานะคะความรู้สึกของเขามีให้กับคุณแบบ เป็นความรู้สึกที่ออกมาจากใจจริงๆนะคะซึ่งนกรู้สึกว่าเขารู้สึกกับคุณแบบพิเศษมากๆนะ เขารู้สึกปลอดภัยรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกสบายใจที่อยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะบางท่านบางคนเจอกันผ่านสังคมเจอกันผ่านเพื่อนนะคะหรือว่าเริ่มจากความเป็นเพื่อนก่อนก็ได้นะคะแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ คืออย่างที่นกบอกเลยว่าบางทีคนคนนี้เขาก็มีกำแพง กับทุกๆคนที่เข้ามาในชีวิตเขานะแต่ว่า สำหรับคุณนะนกรู้สึกว่าเขาลดกำแพงลงค่อนข้างเยอะแล้วนะ ต่อให้มันไม่ได้ทั้งหมดนะคะแต่เขาลดกำแพงลงละแล้วก็ เขามีคุณอยู่ในความคิดความรู้สึกของเขาเสมอ อ่ะมีในคิดถึงคุณทั้งในความรู้สึกนะเนี่ยใจเขาอยู่ที่คุณแล้วก็ในหัวของเขาก็มีแต่คุณอีกนะคะ ซึ่งนกมองว่าคนคนนี้ค่อนข้างที่จะหลงไหลในความเป็นคุณอ่ะเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์มากๆนะคะ น่าค้นหา มีพลังงานชาวราศีสิงห์นะคะแล้วก็ชาววันจันทร์ คนที่ทำงานเกี่ยวกับของสวยงาม งานศิลปะ เบื้องหลังอย่างเงี้ยได้นะ มาดูกันนะคะว่า เขาจะ action ยังไงบ้างนะคะ เขา action อะไร เขาอยากทำอะไร Four of Ten of Pentacles นะคะ Ten of Swords แล้วก็ Nine of Wands Two of Wands พลังงานคนไกลหรือว่ามีการรอคอยเกิดขึ้นด้วยนะคะ บางคนเนี่ยอยู่ห่างไกลกันก็อาจจะรอเวลาที่จะได้เดินทางมาเจอกัน มีเวลาดีๆด้วยกันนะคะถ้าถามว่า action ของเขาเป็นยังไง นกมองว่าเขาเริ่มที่จะมองการไกลกับความสัมพันธ์นี้แล้วนะ ขึ้นไพ่สองไม้นะ คือเริ่มคิดถึงวันข้างหน้าในอนาคตระหว่างคุณและเขาแล้ว และเขาว่าค่อนข้างที่จะแบบ คือไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะ คือเขาว่าหลงคุณมากนะ นกมองว่าเขาเหมือนคนที่โดนต้องมนต์สะกดอ่ะ คือแบบสนใจคุณมากอ่ะ ตอนเนี้ย สายตาเขาไม่มองใครเลย จับจ้องอยู่ที่คุณนะคะแม้ว่าใครจะเข้ามาสนใจเขาก็ตามนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะคะ เป็นคนที่ดูแบบดูแซ่บ <laughs> นะคะ เป็นคนที่ดูแบบมีความเป็นผู้นำนะคะ ทำงานเก่ง ดูมีเสน่ห์มากๆเลยอะคนคนนี้ เขาเริ่มคิดถึงการที่อยากจะทำอะไรให้มันมั่นคง แล้วก็ชัดเจนมากขึ้น นกมองว่าเขาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแล้วนะ ไพ่7เหรียญเนี่ยนะคะ ภาพก็ชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ว่าเขาเนี่ยอยากจะตั้งใจในความรักครั้งนี้มากขึ้น เขาอยากจะดูแล เขาอยากที่จะทำให้ความรักครั้งนี้เติบโต นั่นหมายความว่าความรักครั้งนี้มีผลต่อใจเขามากนะคะ สำคัญ เขาจะให้ความสำคัญ เขาจะใส่ใจ เขาจะให้เวลา เขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณพิเศษ คุณเป็นคนที่เขารัก เป็นคนที่เขาแคร์นะคะ อันนี้คือสิ่งที่นกรู้สึกนะ มาดูแนวโน้มเป็นยังไงนะคะ นกว่าคู่ของคุณถ้าได้ลงเอยกันก็เป็นอะไรที่มีความมั่งคั่ง มีความสุขมากๆนะคะ ขอดูไพ่สรุปนะคะ แนวโน้ม ไพ่ The Moon นะคะ พลังงานของชาวราศีมีน นกว่าเขาเก็บหัวใจไว้ให้คุณแล้วแหละนะคะ หรือว่าถ้าเขาเป็นคนที่แบบเนี่ยปิดกั้นตัวเองนะคะ เข้าถึงยากใดๆก็ตามอ่ะ เขารักคุณนะคะ เขาจะไม่ปล่อยความรักครั้งนี้ไปเด็ดขาด เขาจะไม่ปล่อยนะคะ บางท่านบางคนมีสีผิวที่แตกต่างกันด้วยนะคะ เขาพร้อมที่จะ มั่นคงกับคุณแค่คนเดียว นะ ต่อให้มีคนมาสนใจก็ไม่สนใจอย่างที่บอกเลย คนคนนี้เป็นคนที่ดูโรแมนติกมากๆนะคะ แล้วก็เจ้าเสน่ห์มากๆ บางคนอาจจะมองว่าเขาเป็นบุคลิกที่เจ้าชู้อะไรประมาณนี้ แนวโน้มก็คือ เขาจะมั่นคงกับคุณค่ะ ไพ่สองใบนี้ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ คือเนี่ยเขาก็ปิดหัวใจไปละ เขาจะเก็บหัวใจไว้ให้คุณแค่คนเดียว แล้วก็อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ ความรู้สึกของเขาอ่ะ เขาชัดเจนแล้วว่า เขารู้สึกกับคุณแบบพิเศษ คุณสำคัญที่สุด คุณเป็นคนที่ทลายกำแพงหัวใจของเขาได้นะคะ ก็คือถ้าเป็นคนไม่ได้มีกำแพงอะไรก็คือคุณเปิดใจเขาได้อะเขาอยากจะไปต่อกับคุณอะนะ แนวโน้มขึ้นมาประมาณนั้น นะคะ สองถ้วยอะยังไงเขาก็รักคุณละ และเขาจะไม่ ปล่อยมือคุณอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือ จะร่วมเดินทางไปด้วยกันนะคะ กับความรัก ครั้งนี้ เขาสบายใจ เขารู้สึกอบอุ่นใจที่มีคุณ แนวโน้มความสัมพันธ์นกมองว่าจะมีช่วงเวลาแห่ง ความโรแมนติกร่วมกันนะคะ จะหวานกันมากขึ้นนะ จะมีการให้ดอกไม้นะคะ หรือว่าบอกรักก็ได้นะ แสดงออกถึงความรักก็ได้เช่นกัน จะมีความรู้สึกสบายใจ จะมีความรู้สึกมั่นคงต่อกัน ทั้งเขาทั้งเรานะคะ จะไม่มีการแบบ กังวล ไม่สบายใจนะคะ เขาจะทำให้คุณรู้สึกสบายใจ คุณทั้งคู่จะมั่นคงต่อกันนะคะ นะ ประมาณนี้สำหรับความรักของเราในวันนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ ปิดท้ายเป็นพลังงาน ไพ่ Hermit นะคะ ก็ใครที่ ยังไม่ชัดเจนหรือว่ายังสับสนไม่รู้ว่าจะยังไงต่อในความสัมพันธ์นี้นะ ถ้าคุณไปเจอคนแบบนี้นกมองว่าเขาชัดเจนในใจ เขาได้คำตอบในใจแล้วนะว่า เป็นคุณเท่านั้นนะคะ แล้วความรักของคุณกำลังจะ ได้ไปต่ออย่างแน่นอนนะคะเนาะ ประมาณนี้นะไพ่ใบนี้ก็คือความสุขความสบายใจ นะ ความเบาใจ ความรักที่สงบแล้วก็เรียบง่ายนะคะ ความรักที่ราบรื่น แล้วก็ มีความ ไว้วางใจกันนะคะ มีอะไรก็ให้อภัยกันได้เนาะประมาณนี้ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกการรับชมรับฟังนะ แล้วก็สวัสดีวันลอยกระทงด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าไปเที่ยวก็ค่อยกลับมาดูคลิปก็ได้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ ใครสนใจปรึกษาเป็นการส่วนตัวนะคะ คุณสามารถแอดไลน์เข้ามาจองคิวกันก่อนได้นะ จะได้เป็นพลังงานของคุณเองนะคะ ขอให้คุณมีความสุขในความรักนะคะ สวัสดีค่ะ